เฮ้ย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 สวยแล้วครับสวยแล้วครับ เนี่ยมันเป็นชุดแล้วมันเป็นชุดแล้วเว้ยเฮ้ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเล่น Test Server กัน โดย Test Server ในครั้งนี้ผมจะเล่นให้ไมนอสเว้ยใช้วัชระนะซึ่งผมส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเข้ากันนะไมนอสมันวิ่งบุกบุกบุกเข้าไปส่วนวัชระครับผมมันเป็นปืนที่จะต้องยิงในระยะประชิดครับนะแล้วรู้สึกว่าคราวนี้ครับผมมีการเปลี่ยนแปลงนะ reload 5 วินาทีเหมือนเดิมแต่ว่ามันยิงกระสุนเยอะขึ้นเว้ยเฮ้ยเหมือนว่าเป็น10 ชุดเลยครับผมนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า เจ้าวัชระเนี่ยที่ได้ buff ขึ้นมามันจะเล่น work คันสักขนาดไหนกับไมนอสครับผมไปดูกันเลยวู้ฮู้ โอ้โห ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ มาหลีดปลาหลีดกลับไม่โกงครับผมแหมแล้วเซตเดียวด้วยนะ อ้าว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  โอ้โห เรียบร้อยไป อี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 อุ้ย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 ไอ้กอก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 ข้างบนนั่นน่ะ หืม ใช้กาวอุ้ยอุ้ยตัวอะไรโดนอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดนอะไรวะเนี่ย ลิชชิ่งก่อนครับผมมาจีจ้า โอ้โหลิชชิ่งลิชชิ่งอ่ะมายิงเขาเข้ามา โอเคเนี่ยนะพอยิงแล้วมันก็แบบเฮ้ยเจ็บปวดเองไง หยิกเล็บเจ็บเนื้อโอ้โหโคตรเชยโคตรแก่ <laughs> มาครับผม เราแอบก่อนเราบุกหนักมา ไมนอสมาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปตะลุยบ้านไอ้ตัวนู้นเลยดีกว่าไหมดีไหม ไปเลยครับผม ไปกันวู้ฮู้ อู้อู้อู้เฮ้ยฮิวสู้เว้ยเป็นฮิวสู้เว้ยเฮ้ย เออเรียบร้อยไป มา ว้าวว้าวว้าว reload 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 สวยแล้วสวยแล้วครับโอ้ย ยิงใกล้ๆไม่แรงนะครับปืนเนี้ย เรียบร้อยไปเฮ้ยกระทิงมา reload ก่อน reload ก่อน เฮ้ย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 สวยแล้วครับสวยแล้วครับ เนี่ยมันเป็นชุดแล้วมันเป็นชุดแล้วเว้ยเฮ้ยมันไม่ได้แค่นัดเดียวแล้ว มีตาทิพย์เฟ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ยเสร็จกัน เฮ้ยไอ้นอสครับ โอ้ย โอ้โห จ่อๆอย่างนี้มันเจ็บปวด โอ้ยกระสุนเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนครับผมนะเฮ้ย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 แมงปองแมงปอง เออเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้มันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เว้ยเฮ้ย มา ไอ้ไมนอสแหมหุ่นตัวไหนที่มันวิ่งเร็วๆมันก็ใช้ได้หมดป่ะใช่ป่ะตัวนี้นะ ดีดไป โอ้โหบินบินบิน <laughs> โอเคเฮ้ย นี่เฮ้ยมัน work นะกระสุนตัวนี้มันเยอะมากๆเลยครับผม อินทราครับ โว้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 ว้ายตาบอดบรายบรายโอ้โห เรียบร้อยไป ว้าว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 อุ้ยขาดเลยโอ้โห เยอะจัดนะโอเดนครับผม ใช้วัชระ เรียบร้อย มาเอาเสาขึ้น มาโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยไปเฮ้ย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  โอเคมาสองจึกก็ใช่ไหมเราอะ อู้ ดีเข้าไปครับ reload reload เอานี่ anti-jam เรียบร้อยโอ้โหจ่อขนาดนี้จ่อขนาดนี้ ไปกันเลย นี่ตอนนี้เฮ้ยกระสุนปืนมันยิงเยอะเว้ย อย่าตกน้ำพออย่าตกพอ โอเคครับ reload ก่อน reload ก่อน เอ้า EMP อีก ว้าวว้าวว้าวไปแล้ว อุ้ยไปครับดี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  อ๋อ โอเคหิวเลือดให้ผมหน่อย ไปกันเลย Let's go เฮ้ยไททันครับไททัน refresh ก่อน ว้าวว้าวว้าวโหยิงเป็นชุดยิงเป็นชุด เฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ดีแบบนี้ดี มันถึงจะใช้ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเข้าไปครับ reload reload ต้องยิงเยอะๆหน่อย แหมมารอบแรกไว้ยิงปิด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 แค่นี้ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องจัดการตัวข้างในใช่ไหม โอ้โหโหโหแอบอยู่ขนาดนี้ยังจะมาโดนอีกนะ มา ฮะฮะฮะอู้ติดอะไรโอ้โหกำลังแบบกำลังขึ้นเลยกำลังขึ้นเลยนี่ มาครับผม ดูชาดอ มาสิเอออย่างเงี้ย work ว่ะเฮ้ยเบาหน่อยแต่ว่าได้เป็นชุดๆนะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ข้างบนเหรอฮะฮะ เราอยู่ข้างบนนี่ช่างมัน เรายิงไม่ได้ไง โอเคครับผม เราลุยเลยดีกว่า โว้วโว้ ว้าว ว้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มาเชลเชลเชล โอ้โห โบ๊ะบะโบ๊ะบะกันไป โอ้ยกระทิงมาไว้กระทิงมาไว้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมัน warp มาเลยมัน warp มาเลย <laughs> มาโอ้โหผิดจังหวะแอะโอ้โหเสร็จเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเอ้ยผมว่ามัน แม้ว่าไอ้ปืนเนี่ยมันจะได้ buff ขึ้นมาเป็นยิงหลายๆชุดใช่ไหมแต่ว่า damage ต่อชุดต่อนัดมันก็ยังไม่ work เท่าไหร่อ่ะ มันก็ไม่เยอะอ่ะ ซึ่งตัวส่วนตัวผมคิดว่าไอ้ปืนเนี่ยมันเหมาะกับไอ้หุ่นใหม่แน่นอนแหละมันเหมาะกับอินทราแน่นอนแต่ว่า พอเอามาใช้ในโนเดนแล้วมันไม่เหมือนที่คิดนะ หรือเป็นอาจจะเพราะว่า ศัตรูครับผมมันยิงปืนไกลมาดักโนเดนไอ้มันดักมาดักไมนอสได้ไง พอยิงมันโดนมาดักปุ๊บไอ้ไมนอสก็ทำงานได้ไม่เต็มที่แหละ แม้ว่ามันจะแบบ วิ่งเร็วบุกเร็วก็ตามแต่ว่าปืนนี้ยิงไกลๆมันแทบไม่ลดเลยเว้ยเฮ้ยลูกซองมันยังลดกว่า ไม่แน่ใจว่าพอเข้าในเซิร์ฟจริงมามันจะ work สักขนาดไหนครับผมสำหรับเจ้าวัชระนะ แต่ว่ามันก็เหมาะกับไอ้วัชระกับมหาวัชระเนี่ยมันก็เหมาะกับหุ่นใหม่จริงๆแหละมันเหมาะกับมันเหมาะกับอินทราครับผมซึ่งไอ้อินทรามันก็มุดมุดเข้าไปได้นะมาเวลามันโดนบลายโดนล็อกขาเงี้ยมันก็ใช้ skill Phase Shift ปลดล็อกได้เว้ยเฮ้ยนั่นแหละผมว่ามันก็น่าจะเหมาะกับเจ้าหุ่นใหม่ครับผมแต่ว่าเจ้าไมนอนเนี่ย ผมว่าใช้ปืนไฟปืนซินเดอร์ยังดูโอเคกว่าไอ้ปืนนี้เลยนะ โอเคครับผมเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะว่า เซตนี้เพื่อนๆคิดว่ามันโอเคหรือเปล่านะโอเคครับผมเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ ไม่ not.